ดีค่ะ พบกับนะคะพี่นิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาให้เคล็ดลับนะคะห้าเทคนิคนะคะ ใช้นะคะ สัมผัสนี้หรือกฎแรงดึงดูดนี้ค่ะ ดึงดูดได้ทุกสิ่งในสิ่งที่เรา ต้องการนะคะ <laughs> นะคะเป็นยังไงเรามา รับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะคะ กดปุ่มติดตามแล้วกดปุ่ม subscribe ที่เป็นหัวโป้กดครั้งเดียวนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณไม่ว่าจะกี่คนที่อะไรที่ผ่านมานะคะ พี่ก็ขออโหสิกรรมให้นะ บางทีนี้ก็พยายามค่ะนะปรับจิตปรับใจให้ตัวเองดีที่สุดนะนี่ก็อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งเนาะอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็
แม่แม่จี
คะ
จี
เอาอะไร
จี
เอาลูกไป เอาอะไร ลูกชายเนี่ยนะคะ เราเลี้ยงลูกอยู่บ้านแบบนี้ เราก็สามารถหารายได้บนโลกออนไลน์ได้เนาะด้วยสัจจวาจานะคะ เหนือจำนวนเงินหัวใจเราก็สามารถมาทำความดีได้ค่ะทุกคน เนื่องจากนะสัจจวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า วันนั้นนะ ถ้าพี่นิดได้เงินจำนวนหนึ่งพี่จะออกมาช่วยเหลือผู้คนเนาะพี่ไม่ได้เหตุผลว่าเอ้ยวันนี้พี่จับเงินล้านหรือพี่ประสบความสำเร็จแล้วพี่ค่อยออกมาช่วยใช่ไหม สัจจะของพี่คือว่าถ้าพี่ได้เงินจำนวนนั้น หรือเวลาพี่อธิษฐานได้เงิน อ่ะพี่จะออกมาแบ่งปันความรู้ดีๆ หรือสิ่งดีๆที่พี่ได้รับนะคะ เห็นไหมพี่ก็ทำตามสัจจะนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ทำความดีคืนสู่สังคมนะอ่ะไม่รอว่าเออเราต้อง มีเงินล้านแล้วค่อยทำนะ แต่เพจนี้คือเพจที่เราจะโปรแกรมจิตตัวเองให้ได้มีรายได้หลักล้านนะคะอ่ะนะคะ ไม่รู้หรอกว่าจะได้ตอนไหนแต่ให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้วนะคะ ถ้าใจใจเราสวยใจเราได้แล้วนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ อีกไม่นานนะคะ ทุกคนอ่านะคะอ่า ให้เรารู้สึกว่าเรามีแล้วเราได้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ได้นะคะ ถ้าอยากได้ก็ต้องรู้สึกว่าเรามีเราได้แล้วนะคะ เราต้องออกมาด้วยหัวใจก่อนค่ะ ตอนพินิจยังตอนพินิจเรียนรู้คลิปมหากาพย์ค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ มีเงินนะคะ มาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์เช่นกัน เรียนรู้ฟรีลงมือทำแบ่งปันค่ะ แบ่งปันแล้วก็โปรแกรมตัวเอง แล้วในที่สุดค่ะ เห็นไหม ถ้าวันนี้เราไม่ช่วยจักรวาลก่อนนะคะ คุณจะไม่ไม่ไม่ได้ ไม่มีทางที่จะได้เงิน นะคะ บางทีแต่ว่าแต่พี่รู้สึกนะ ต่อให้ไม่มาแบ่งปันแต่คุณแชร์ คุณอธิษฐานจิตอ่ะ คุณก็ได้เช่นกันนะ วันนี้คุณมาดูพี่นิดเนี่ยคุณกดไลค์กดแชร์ คุณอธิษฐานจิตขอให้หนูมียอดขายปังๆ มีคนมาสนับสนุนสินค้า ถ้าวันนี้หนูเปิดใจขายอะไรหรือว่าทำมาค้าขึ้น แค่นั้นคุณก็ได้แล้วนะคะ นะคะพี่นิดลืมไป จริงๆแล้วมันเอาไปใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือว่าทำหรือไม่ทำ แต่ว่าถ้าวันนี้เรากดไลค์กดแชร์ แค่นั้นเราก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วนะคะสำหรับตัวพี่เองนะคะ ก็จะไม่มีเคล็ดลับเหมือนแม่ครูเนาะแม่ครูก็ เล่นเทรดแล้วก็ได้เงินหลายหมื่นเนาะทุกคนก็ไดโวนะคะ ดีใจกับคนที่เขาได้แม่ครูได้ด้วยนะคะ อย่างตัวพี่เองก็ขายของใช่ไหม ของพี่ก็คือขายของดีไงออกไปค่ะนะ พี่ก็รู้สึก แบบนี้เลยค่ะ พี่ก็โปรแกรมตัวเอง ตื่นเช้ามาขอบคุณบอกรักตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้นะ จักรวาลนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่นับถืออ่ะจะส่งลูกค้ามาให้เราซื้อของเราเยอะๆ แล้วก็ขายดีขายหมดไว เกินเป้าหมาย ปกติคือมันใช้เวลานานอ่ะ เราก็เลยเอาบอกว่าลูกขอหมดไวๆนะ เฮ้ยพอเราพูดคำว่าหมดไวๆมันก็หมดไวๆจริงๆเลยนะ ได้เข้าบ้านไวได้เข้ามาพักผ่อนไว อะไรแบบนี้ทุกคนอ่าทุกคนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ขอบคุณแม้กระทั่งสินค้าหรือขอบคุณแม้กระทั่งของที่เราออกไปขาย ขอบคุณบอกรักเขาแล้วก็บอกเขาว่าออกไปนะลูกนะไปช่วยเหลือผู้คนไปให้หมดนะ ขายดิบขายดีนะลูกให้ผู้คนมาซื้อเยอะๆนะ กินแล้วติดใจซื้อแล้วซื้ออีกนะ มาจากใครมาเห็นเดินผ่านแถวนี้ก็ขอบคุณพระแม่ธรณี ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าขอบคุณของมงคลที่เรานับถือบูชาอยู่ ให้ท่านจงดึงดูดส่งลูกค้ามาให้ซื้อสินค้าให้เราเยอะๆ แล้วก็ได้จริงๆ เห็นไหมนะ ถ้าเราเชื่อในเรื่องนี้ได้แน่นอนค่ะ แต่การกลับกันทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ เวลาเราออกไปค้าขายเนี่ย หรือขายของออนไลน์ก็ก็ช่าง ถ้าเรามาสายมูนะ เวลาเราขอพรแล้วก็คือแล้วจบที่เหลือเราลงมือทำเราไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาว่าเฮ้ยวันนี้ โพสต์ไปแล้ว เท่าไหร่ก็กี่โพสต์ก็ช่างหรืออัดคลิปหรืออะไรก็ช่าง นะ ไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ยทำไม สงสัย สงสัยเอาไปเอามามันจะหงุดหงิดหงุดหงิดไปหงุดมาก็จะบ่นแล้วก็จะโทษแต่ทีเนี้ยนะคะ เนี่ยแหละเราจะดึงดูดอะไรไม่ได้เลย แต่ ทางกลับกันที่เราจะดึงดูดผลลัพธ์ต่างๆได้ทุกด้านของชีวิตเอาวันนี้เราอยากมั่งคั่งมีความสุขใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมาก เราอยากให้แฟนให้ลูกมีความสุขเราก็รู้สึกว่าแฟนเราดีแบบไหนเราก็รู้สึกไปเลย หรือเราอยากจะให้เจอแต่กัลยาณมิตรดีๆลูกค้าดีๆเราก็รู้สึกว่าต่อไปนี้นะเราจะมีลูกค้าดีๆเข้ามาสนับสนุนสินค้าเราแล้วก็มาสนับสนุนบางทีเขาอาจจะไม่มาซื้อสินค้าหรอกแต่เขาจะมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน หรือว่าเขาจะมา เขาเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะกับเรามันก็ดีดีกว่าที่แบบเออเรานะคะ มีเพื่อนที่ทำมาหากินอยู่รอบข้างเขา มันแบบทัศนคติดี เราจะทำงานสบายใจค่ะ คุณจะทำให้คุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะอ่านะคะ พี่รู้สึกเลยว่าเราอย่างพี่นิทาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตลอดค่ะ อย่างเช่นเราไปเรียนรู้คลิปมา เราเอาก็เอามา adapt เป็นความรู้ของตัวเราเอง ว่าวันนี้เราได้อะไรจากการเรียนรู้จากแม่ครูบ้าง เราก็มาบอกต่อ ค่ะทุกคนเข้ามาฟังให้จบจะรู้พี่จะพูดตรงๆเกี่ยวกับชีวิตพี่นะคะพี่จะไม่เอาเรื่องของครูแล้วมาพูดไม่ได้ค่ะ มันเรื่องของใครเรื่องของมัน แต่เราแค่ให้ครูเป็นไอดอลของเรานะคะ ในการแบ่งปันเนาะว่าวันนี้เราไปเรียนรู้กับครูแล้วได้อะไร ในการใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลหนึ่งเราได้บุญด้วยกุศลจากคนที่ไม่ค่อยจะได้ทำบุญในระยะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณขา ก็ถือว่าครูโคตรโชคดีอะที่ได้เจอครูเพราะบางทีเราหลงลืมไป ทำบุญเราทำน้อยห่างๆแต่พอเรามาอ่านสมุดธรรมะรู้จักการนั่งสมาธิเราก็นั่งเราก็สวดมนต์ทำบุญทำทานเยอะขึ้นเพื่อลดกรรมค่ะ กรรม กรรมคือการกระทำ ของเราเองนะคะทุกด้านเลยแต่ถ้าเราลดกรรมได้เราเราตั้งจิตของเราให้อยู่ให้มีความสุขสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิทำบุญทำทานเราก็จะไม่วอกแวกในสิ่งที่ไม่ดีใจเราก็จะอยู่แต่สิ่งที่ดีๆนี่แหละนะคะ เราไม่ได้ว่าใครแต่หมายถึงว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความสุขเนาะ คนอืมเราจะไม่โทษว่าเออคนนั้นเป็นนิสัยแบบนี้ไม่ไม่เป็นไรค่ะนะคะคือนิสัยใครนิสัยมันแต่หมายถึงว่าถ้าวันนี้เราอยากหมดกรรมในสิ่งเรื่องของ ความโกรธความโลภความหลงหรือโมโหหรือมันความเบื่อความเซ็งความหน่ายอะไรมันไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะเออเราก็ตัดมันทิ้งไปเนาะทุกคนอืมอันเนี้ยตัดทิ้งไปเลยถ้าวันเนี้ยเราอยากดึงดูดได้นะคะ คือต้องมีความสุขยืนอยู่ในคลื่นหนึ่ง ความสุขแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเอง หรือวันนี้เราโดนคำดูถูกอ่ะ หรือตรงนี้ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลม อะไรต่างๆก็จง ข้ามผ่านเข้าไปเลยค่ะนะคะ หรือบล็อกเข้าไปเลยนะคะ ถ้าคนนั้นไม่ใช่ไม่ถูกใจไม่ถูกชะตาเราเนาะเออนะคะมันต้องมีคนที่ใช่ที่เหมาะสมคู่ควรกับ เราอยู่แล้วนะคะจักรวาลส่งคนที่ดีมาให้เราอยู่แล้วแล้วตัวเราก็ต้องปรับจิตปรับใจตัวเองให้ดีด้วยอ่ะคนเราบางทีอ่ะเริ่มต้นใหม่ๆมันไม่ใช่ว่าจะปรับจิตปรับใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ ฝึกฝนฝึกฝนนะ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นสันดานใหม่สันดานที่ดีกว่าเดิม เชื่อพี่นิดเถอะถ้าเรามีความสุขได้อะไรดีๆเงินทองก็จะหลั่งไหลมาค่ะ ลูกค้าก็จะมาเยอะออเดอร์ก็จะปังนะถ้าเรามีความสุขนะ ชีวิตมันจะดีทุกด้านเลยการงานการเงินสุขภาพความรักก็จะดีขึ้นเป็นระดับตามระดับเลยถ้าวันนี้ใจเราสงบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเราค่ะทุกคนพี่รับรู้แล้วว่าเฮ้ย ตั้งแต่ศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณมาเรารู้เลยว่า อืมจิตเรานี่เองที่ไม่นิ่งแต่ถ้าวันนี้เราสามารถโปรแกรมจิตตัวเองให้นิ่งได้ ทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดเลยอ่ะพี่นิดรู้สึกเลยพี่ไม่สนใจใครว่าเอ้ยเขาจะเอาเวลาไป แข่งขันกันหากินหาเงินไม่สนใจฉันต้องการที่จะโปรแกรมจิตตัวเองให้นิ่งให้มีความสุขสงบสุขทำบุญให้ตัวเองเยอะๆแล้วที่เหลือฉันค่อยมาทำงานฉันค่ะเนี่ยคุณจะได้ คุณแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เราไม่แข่งกับใครอ่ะ เราไม่แข่งกับใคร หัวใจเราก็ไม่แข่ง ใจเราจะทำยังไงก็ได้ให้ใจเราอิ่มเต็มอ่ะให้ใจเรารู้สึกว่าเรามีทุกทุกอย่างดีเพียบพร้อมอ่ะ แล้วคุณลงมือทำงานโอ้ยมันราบรื่น เชื่อพี่นิดเถอะนะคะ พี่ผ่านมาหมดแล้วนะคะ อืมเราก็แค่อยากจะให้ทุกคนที่เรามามาติดตามเรานะ มีความสุขมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตเท่านั้นเองค่ะ นะคะ หลักๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีความสุขเงินเหรอมันมาง่ายๆแต่ถ้าไม่มีความสุขเงินมันมามันมาอืดๆอ่ะ วันนี้ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะเฮียแตกนะพี่น้องไปเราจะบ๊ายบายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพดีค่ะ ผิวพรรณดีหน้าเด็กลงนะคะ ผิวอ่อนเยาว์ลงนะคะไปแล้วจ้านะคะ แล้วก็เฮงๆปังๆค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมามีเก็บนะจ๊ะพี่น้อง มีเป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีเหลือกินเหลือเก็บด้วยจ้ะพี่น้อง หาได้เราก็ต้องเก็บเด้อนะบ๊ายบาย เก็บได้เราก็ต้องลงทุนค่ะ แล้วเราก็ต้องมองหาช่องทางลงทุน ลงทุนที่แบบว่าเออเราลงทุนสมมุติเราลงทุนแล้วใช่ไหมเราก็ต้องหารายได้กับมันเด้อนะคะ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดไปเหมือนพี่อะใช้กระเป๋าดักทรัพย์มาตั้งนาน ก็เสียดายเวลา จนจะเริ่มต้นใหม่แล้วนะเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดจะขายกระเป๋าดักทรัพย์นี่แหละนะเพราะว่า นะคะเราใช้ก็เฮงคนอื่นก็ต้องใช้เฮงเหมือนกันค่ะนะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย